สวนผักหวานป่าบ้านพระยืนสวัสดีครับ ก็มาวันนี้ออก แนวเรื่องการตอบคำถามนะครับ เท่าที่ทำคลิปมาแล้วก็ปลูกผักหวานป่ามาก็หลายปีแล้ว มีคลิปเป็นหลายร้อยตอนนะครับ200กว่าตอน ก็พบกับ ทั้งมือใหม่มือเก่าหน้าใหม่หน้าเก่าแต่ส่วนใหญ่จะพบกับหน้าใหม่ๆมือใหม่ ที่สนใจอยากปลูกผักหวานป่านะครับก็เป็นคำถามเดิมๆซ้ำๆวันนี้ก็เลยเก็บคำถามยอดฮิตมือใหม่อยากปลูกผักหวานป่า ที่สนใจอยากปลูกผักหวานป่านะครับว่า เขาเตรียมตัวยังไงนะครับหรือมือใหม่แบบไม่รู้เลยเนี่ย จะทำยังไงนะครับหลายๆท่านเป็นอย่างนี้นะครับ ช่วงระยะเวลา3ปีเนี่ย ผมเชื่อว่า ไม่จำเป็นต้องไปลองผิดลองถูกอีกแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปลองผิดลองถูกอีกแล้ว ตอนนี้คือ พูดง่ายๆว่าแหล่งเรียนรู้เยอะแล้วนะครับแต่ผักหวานป่าเนี่ยมันไม่มีทางลัดนะครับผักหวานป่ามันไม่มีทางลัดนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาต เก็บประสบการณ์มาเล่าขออนุญาตเก็บประสบการณ์มาเล่านะครับจากที่ได้ฟังคำถามจากหลายๆท่านนะครับหรือว่าการแชร์ประสบการณ์จากหลายๆคนนะครับ เรื่องการปลูกผักหวานป่า ในบ้านเราก็มีทั้งความเชื่อนะครับ ข้อเท็จจริงวิชาการก็หลากหลายแล้วแต่ละท่านจะเลือกศึกษาหรือค้นหานะครับสวนผักหวานป่าบ้านพระยืนก็ เป็นสวนตัวอย่างที่ผมมุ่งเน้นนะครับมุ่งเน้นการปลูกในเขตภาคอีสานนะครับเพราะฉะนั้นใครอยู่ในภาคอีสานเนี่ย ดูคลิปของสวนผักหวานป่าบ้านพระยืนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับที่อื่น บางทีอาจจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากกว่าการเตรียมตัวที่มีระยะเวลาการเตรียมตัวมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นผมเอาประเภทแบบ ความพร้อมของเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่มีอะไรเลยยังไม่มีอะไรเลยทั้งข้อมูลแปลงปลูกไม่พร้อมอะไรไม่พร้อมเอาลองมาดูแล้วแต่ละท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ลองดูว่า ถ้าตัวเองมีอะไรแล้วเนี่ยจะต้องเพิ่มเติมอะไรมันถึงจะประสบความสำเร็จในการปลูกผักหวาน นะครับย้ำอีกครั้งนะครับการปลูกผักหวานป่าในเขตภาคอีสานไม่มีทางลัดนะครับขั้นตอนอาจจะมีเพิ่มเติมนะครับแต่เชื่อว่า ท่านปลูกได้แน่นอนไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์นะครับ ผมก็เลยเก็บคำถามยอดฮิตมือใหม่อยากปลูกผักหวานป่า ในคลิปนี้นะครับแต่วันนี้เราเจอกันเพียงแค่2คำถามก่อนนะครับมาดูสิ่งแรกก่อนเลยนะครับ คำถามที่1ปลูกแบบไหนได้ผลที่สุด แน่นอนครับคนปลูกผักหวานเนี่ยคืออยากมีสวนผักหวานอยากมีต้นผักหวานที่อยู่ริมรั้วอยู่ในบ้านนะครับ ได้กินได้แกงที่สำคัญก็ได้เกิดความภูมิใจภาคภูมิใจว่าตัวเองเนี่ยมีสวนผักหวานมีผักหวานนะปลูกได้นะครับเก็บได้อาหารยอดฮิตของชาวอีสานแล้วก็ทั่วๆทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ แต่เนื่องจากอีสานเนี่ย พูดง่ายๆว่าเรากินกันเยอะนะครับหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยเรามีป่าที่อยู่ตามป่าชุมชนนะครับมีต้นผักหวานแทบทุกที่นะครับมันเคยมี แต่เมื่อกินกันมากๆคนมันขยายป่าก็เล็กลงนะครับป่าเล็กลงพอป่าเล็กลงก็ ถูกรบกวนด้วยอาจจะทั้งขุดทั้ง เก็บมากเกินไปทั้งไฟทั้งอะไรจนแบบมันไม่มีโอกาสได้ฟื้นตัว นะครับเพราะฉะนั้น ผักหวานปัจจุบันเลยเหลือเฉพาะตามที่ตามภูตามเทือกเขาต่างๆนะครับซึ่งมันก็เหลือน้อยแต่ทีนี้คนมันกินเยอะขึ้นการขยายตัวของประชากรหรืออะไรก็ดีเนี่ย นะครับ มันมีความต้องการมากขึ้น แหล่งผลิตมันน้อยลงแต่แหล่งผลิตเชิงพาณิชย์จริงๆมันอยู่ที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีซึ่งมันก็ไกล ไม่ใช่อยู่ในพื้นที่ภาคอีสานนะครับเพราะฉะนั้นเราเลย กินผักหวานตามตลาดที่ได้มาจากทางสระบุรีซะส่วนใหญ่ ก็เลยว่า มันก็เลยเป็นที่มาว่าอยากปลูกเองกินเองอยากได้ความสดอยากได้ความสะอาด นะครับแล้วก็ลดต้นทุนนะครับก็เลยว่า เราจะปลูกแบบไหนดีถ้าในเขตภาคอีสานเนี่ยนะครับเราจะปลูกแบบไหนดีนะครับวันนี้ผมก็รวบรวม คำตอบของคำถามที่1นะครับว่าควรจะปลูกแบบไหนบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ1ปลูกด้วยเมล็ด นะครับปลูกด้วยเมล็ด เมล็ดผักหวาน ที่เราหาได้ทั่วๆไปเนี่ยครับมันก็มีหลายสายพันธุ์ครับเป็นที่นิยมที่สุดก็จะเป็นใบเหลืองยอด ใบ <laughs> เขาเรียกว่า ใบใหญ่ยอดเหลืองหรือว่ายอดสีทองนี่แหละนะครับยอดอวบใหญ่ นะครับ และอีกพันธุ์หนึ่งก็สายพันธุ์ทางอีสานนะครับก็ใบเรียวนะครับยอดอาจจะเล็กลงนิดนึงนะครับสีเข้มกว่า นะครับ แต่ถึงยังไงรสชาติไม่ได้ต่างกันนะครับรสชาติไม่ได้ต่างกันทั้งสองสายพันธุ์นี้ อร่อยเหมือนกันนะครับอร่อยเหมือนกัน นะครับแต่ว่า ผักหวานป่าในเขตภาคอีสานเราก็พบตามธรรมชาตินะครับเมล็ดมันอาจจะ บางช่วงบางเวลาที่เหมาะเราอาจจะไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะไม่ได้เก็บมันอะไรเงี้ยปล่อยร่วงตามธรรมชาติอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนผักหวานป่า ที่บ้านหมอที่แบบปลูกเป็นฟาร์มเป็นไร่เป็น หลายๆสิบไร่เป็นหลายๆร้อยไร่อะไรเงี้ยนะครับรวมๆกันผลผลิตวันหนึ่งเป็นตันเพราะฉะนั้นเมล็ด ก็ต้นใหญ่มีเมล็ดมีเยอะแยะนะครับให้เลือก ครับ ขอข้ามไปวิธีการที่2ครับปลูกด้วยกิ่งตอนนะครับปลูกด้วยกิ่งตอนก็เป็นวิธีการที่ หลายๆท่านเลือกใช้นะครับหลายๆท่าน เลือกใช้ก็คือ เจ้าของสวนเขาก็มีต้นพันธุ์อยู่แล้วมีต้นที่มันโตพอตอนได้ก็ต่อแล้วก็ ออกมาจำหน่ายกันนะครับ มันก็ ถามว่าไวไหมก็ไวนะครับไวนะครับเดี๋ยวผมจะบอกข้อดีข้อเสียอีกทีหนึ่งนะครับว่าเกี่ยวกันยังไงบ้างนะครับปลูกด้วยกิ่งตอนนะครับ ปลูก ต้นจากต้นขุดล้อมนะครับปลูกจากต้นขุดล้อมระยะหลังๆนี่ก็เริ่มมีการขุดล้อมต้นผักหวานป่า นะครับเพื่อมาจำหน่าย การขุดล้อมเนี่ยผมก็เห็นหลาย <coughs> หลาย ยุคหลายๆช่วงด้วยกันช่วงแรกๆหลายๆปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นการปลูก ขอโทษครับจะเป็นการ ขุดล้อม ต้นผักหวานเขาเรียกว่า พวกใบแหลมๆเรียวๆนะครับตามปาจีนตามจันทบุรีเนี่ยเขาจะขุดมานะครับขุดมา ผมก็เคยซื้อนะครับหลายๆท่านก็เคยซื้อต้นละ 1,000 2,000 บ้างนะครับซื้อไปปลูกแล้วเป็นไงครับมันก็นิ่งๆอย่างนั้นนะครับมันก็ไม่มียอดไม่มีอะไร นะครับเป็นผักหวานดงเป็นผักหวานดง นะครับ อันนี้ก็แต่หลังๆเนี่ยระยะหลังๆมีการขุดล้อม ยอดใบใหญ่นะครับ ยอดเหลืองใบใหญ่เนี่ยมีการขุดล้อมละต้นละพันกว่าบาทนะครับแล้วแต่ขนาดของต้น นะครับอำเภอบ้านหมอเขาก็เริ่มขุดกันละสำหรับ <coughs> บางส่วนที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนหรืออยากจะปลูกซ่อมหรืออยากจะเขาเรียกอะไรนะ อยากจะ เพิ่มระยะห่างมาหน่อยเงี้ยเขาก็ขุดขายนะครับ วิธีการต่อไปคือปลูกด้วยเหง้านะครับปลูกด้วยเหง้าก็เป็นลักษณะการขุดเหง้าขุดรากนะครับมาจากในป่า มักไม่ค่อยได้ผลนะครับวิธีการที่ผม วิธีการสุดท้ายเนี่ยผมไม่พูดถึงแล้วกันนะครับเป็นวิธีการที่ล้มเหลวนะครับเป็นวิธีการที่ล้มเหลวทีนี้มาดูเรื่องของการลงทุนบ้างเรื่องของการลงทุนนะครับการลงทุนเป็นยังไงนะครับ การปลูกด้วยเมล็ดเนี่ยเป็นการลงทุนต้นทุนที่ต่ำนะครับปลูกกิ่งตอนปลูกไม้ขุดล้อมก็สูงมาเรื่อยๆแต่ปลูกด้วยเหง้าเนี่ยตัดต่ำเหมือนกันนะครับแต่ว่าบังเอิญว่ามันอยู่ในช้อยที่4นะครับ การปลูกด้วยเมล็ดลงทุนน้อยที่สุดนะครับณปัจจุบันเนี่ยราคาที่มีอยู่ในตลาดนะครับ1เมล็ดเนี่ยราคาที่ล้างแล้วพร้อมปลูกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ราคาตั้งแต่1บาทไปจนถึง6บาทแล้วแต่บางสวนนะครับแล้วแต่บางสวน ผมไม่อธิบายเรื่องสวนนั้นเป็นอย่างนั้นสวนนี้เป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ให้ ผู้ที่สนใจเลือกปลูกเนี่ยลองตัดสินใจแล้วก็ลองพิจารณาข้อมูลกันอีกทีหนึ่งนะครับ การลงทุนด้วยเมล็ดก็ ง่ายๆครับซื้อมาปลูกซื้อเมล็ดมาปลูกกิ่งตอนก็มีตั้งแต่ราคา100 200ขึ้นไปนะครับตามขนาดของกิ่ง นะครับปลูกด้วยต้นขุดล้อมผมก็พูดไปแล้วนะครับสตาร์ทที่ 1,000เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้น ผักหวานป่าที่ปลูกเนี่ยนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ของตัวเองนะครับจากประสบการณ์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเมล็ดปลูกด้วยกิ่งตอนไม้ขุดล้อมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ระยะที่เราจะเก็บยอดเก็บแกงเก็บอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับระยะที่ให้ยอดที่เราเห็นมองว่าผักหวานมันยืนต้นได้แล้วก็ มันมีระยะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีความเป็นไม้ยืนต้นเต็มตัวแล้วกันนะครับหลังปีที่3เป็นต้นไป หลังปีที่3เป็นต้นไป แต่ช่วงระยะแรกเนี่ย ประเภทที่2ก็คือกิ่งตอนกับไม้ขุดล้อมเนี่ยจะโดดเด่นก็คือมันโตไวมันมีกิ่งอยู่แล้วมีต้นอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าปลูกด้วยเมล็ด เตรียมตัวดีนะครับ เมล็ดพันธุ์ดี มีร่มเงาดีนะครับ3ปีครับปลูกด้วยเมล็ดพันธุ์เนี่ยแซงแน่นอนปลูกด้วยเมล็ดพันธุ์แซงแน่นอนนะครับแซงพวกคือแทบจะเท่าๆกันกับไม้ขุดล้อมเลยก็ว่าได้ นะครับ เพราะยังไงก็แล้วแต่ผักหวาน สำคัญที่สุดคือระบบรากนะครับถ้าระบบรากเขาดีเนี่ยเขาโตไวมากนะครับเขาโตไวมากเพราะฉะนั้นการลงทุนด้วยเมล็ดเนี่ย 1-5 บาท รอเวลาแค่3ปีในการเติบโตแบบค่อยแบบตามลำดับตามลำดับนะครับ3ปีเห็นผลนะครับความต่างเพราะฉะนั้น คนที่เคยซื้อไม้ขุดล้อมก็ดีเง่าก็ดีกิ่งตอนก็ดีนะครับอยากจะเห็นภาพเร็วๆสุดท้ายแล้วอาจจะต้องย้อนกลับไปปลูกด้วยเมล็ด สุดท้ายก็ต้องถามด้วยเมล็ดเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจนะครับที่หลายๆที่ <coughs> เริ่มจะ กลับมาสนใจเรื่องเมล็ดนะครับเพราะยังไงก็เป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ วิธีการที่ดีที่สุดแล้วก็ลดต้นทุนต่ำที่สุด ทีนี้มาดูเรื่องความสำเร็จกับความเสี่ยงนะครับมันจะ สวนทางกันกับต้นทุน ต่ำต้นทุนสูงนะครับ ความสำเร็จของการปลูกด้วยเมล็ดเนี่ย ผมมองว่ามีโอกาสสำเร็จสูงกว่า เนื่องจากเรามีโอกาส ถ้าคิดตามต้นทุนนะครับสมมติว่าผมมีต้นทุนอยู่สักมีการลงทุนอยู่ 1,000 อย่างเงี้ย ผมสามารถซื้อเมล็ดได้สมมติว่าเมล็ดละ2 บาทแล้วกันผมซื้อได้500เมล็ด นะครับ500เมล็ด ผมมีโอกาสได้เลือกความเด่น ลักษณะเมล็ดที่สมบูรณ์เนี่ยใน500เมล็ดเนี่ยอย่างน้อยๆผมคิดว่า 50% ผมได้200กว่าต้นได้ถ้าเตรียมตัวดีได้มากกว่านั้น นะครับถ้าดินดีปุ๋ยดีระบบการเตรียมตัวดีน้ำดีได้มากกว่านั้น แต่ถ้าซื้อกิ่งตอน 1,000 ผมอาจจะซื้อได้สัก10กิ่งแล้วกันกิ่งละ100ถูกหน่อยกิ่งละ100นะครับ10กิ่งใน10กิ่งเนี่ยนะครับ ผมประเมินให้เลย 40% นะได้4กิ่ง 4กิ่งนี้ที่นี่ก็อาจจะโตแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ หรือให้มากกว่านี้ก็ได้ให้ 70% เลยให้7กิ่งไปเลยให้7กิ่งไปเลย นะครับมีโอกาสรอด7กิ่ง แต่ รอดในที่นี้คือ 2-3 ปีคุณก็ได้ผักหวาน เราก็ได้ผักหวาน7ต้นนะครับในขณะเดียวกันถ้าเจอกันที่3ปีวัดกันที่3ปี เมล็ด ที่ปลูกด้วยเมล็ดนะครับยังไงก็ได้เยอะกว่าแน่นอน แล้วถ้าปลูกด้วยต้นขุดล้อมแน่นอนครับมีเงินอยู่1,000ปลูกได้แค่ต้นเดียว ปลูกได้แค่ต้นเดียวครับแค่นั้นแล้วก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ และปลูกด้วยเหง้าก็ ผมไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ อย่าไปสนใจมันนะครับปลูกด้วยเหง้า นี่ก็คือภาพรวมๆของว่าปลูกแบบไหนได้ผลที่สุดปลูกแบบไหนได้ผลที่สุดนะครับหลายๆคนถ้ายังไม่เชื่อคลิปนี้นะครับ ซื้อกิ่งตอนเลยซื้อไม้ขุดล้อมเลยลองดู ถ้าเป็นมือใหม่จริงๆนะครับลองดูแล้วสุดท้ายก็ลองเปรียบเทียบกันดูว่าปลูกด้วยเมล็ดจะเป็นยังไง นะครับ ความสำเร็จของ การปลูกผักหวานไม่ได้อยู่ที่ เขาเรียกว่าอย่างใดอย่างหนึ่งปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นสำคัญนะครับผมเองสวนผักหวานป่าบ้านพระยืนเองให้ความสำคัญกับเรื่องของดินเป็นสำคัญนะครับดินดินดิน ต้องดินครับดิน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 เท่านั้นของผมนะครับสำหรับผมนะครับ ต่อมาก็คือน้ำร่มเงาน้ำร่มเงาน้ำร่มเงานะครับปัจจัยรองคือน้ำร่มเงาไม้พี่เลี้ยงกับน้ำนะครับ มาดูเมื่อผมเลือกแบบว่าคำถามจะปลูกแบบไหนดีคำตอบก็คือการปลูกด้วยเมล็ดเนี่ยดีที่สุด ต่อไป มันก็มีคำถามว่าแล้วได้เมล็ดมาจากไหนนะครับได้เมล็ดมาจากไหน สำหรับคนมือใหม่อาจจะมีคำถามว่าเอ้ยเมล็ดเนี่ยมันจะต้องยังไงบางคนผมเจอคำถามอย่างเงี้ยบ่อยมากกับมือใหม่ที่โทรมาถามผมผมอยากได้เม็ดผักหวาน พี่อยากได้เม็ดผักหวาน พ่ออยากได้เม็ดผักหวานแม่อยากได้เม็ดผักหวานอะไรเงี้ยนะครับอยากได้ แต่ยังไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะยังไม่รู้ว่า ช่วงไหนที่มันสุกมันอย่างเงี้ยนะครับเราจะซื้อช่วงไหนเราจะได้เมล็ดช่วงไหนนะครับ คำถามที่แบบคนอยากปลูกผักหวานนะครับอยากปลูกผักหวานอยากปลูกนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจเลยก็คือเมล็ดพันธุ์ผักหวานป่าเนี่ยจะสุกปีละครั้งสุกปีละครั้ง และช่วงที่มันสุกมากที่สุดนะครับระยะช่วงเวลาที่มันสุกก็คือเดือนเมษาไปหาเดือนพฤษภา เอาง่ายๆเดือนเมษาเนี่ยชุกที่สุดนะครับพฤษภาคมเนี่ยผมเผื่อไว้บางปีที่มันอาจจะสุกช้าไปหน่อยนึงผมเผื่อไว้ แต่เอาจริงๆว่า เมษาเนี่ยสุก ปลายเมษาก็ได้เมล็ดเก็บเมล็ดนะครับแล้วก็ปลูกช่วงปลายเมษาถึงต้นพฤษภา นะครับ การปลูกผักหวานป่าเมล็ดที่เก็บมาแล้วต้องปลูกให้เร็วที่สุดนะครับเพราะระยะการงอกมันอยู่ช่วงต้นๆนะครับระยะการงอกอยู่ช่วงต้นๆถ้าไม่ทันปีนี้ทำยังไง ไม่ทันปีนี้รอปีหน้าอย่างเดียวครับคำตอบเดียวคำตอบเดียวเลยนะครับ ถ้าไม่ทันปีนี้ทำไง รอปีหน้าอย่างเดียวนะครับ และ นะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากในการปลูกผักหวานก็คือ การปลูกผมคุยหลายๆคลิปนะครับการปลูกผักหวานเนี่ย เป็นขั้นตอนสุดท้ายคือการปลูกนะครับได้เมล็ดมาปลูกเนี่ยคือขั้นตอนสุดท้าย ได้เมล็ดมาเนี่ยแล้วก็ปลูกลงดินเนี่ยคือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แต่ขั้นตอนแรกของการปลูกผักหวานก็คือมันต้องถามตัวเองก่อนนะครับว่ามีแผนนั้นหรือยัง 1สภาพดินที่เราปลูกเป็นอย่างไร ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าผักหวานมันชอบดินแบบไหน ผักหวานมันชอบดินเหนียวตะกอนนะครับดินเหนียวตะกอนเหมือนสภาพดินบ้านหมอยังไงอย่างนั้นนะครับแบบดำขุดไปจมจอบ ขุดไม่ต้องออกแรงมากจมจอบจมจอบโอเคไหมฮะทีนี้มาดูดินภาคอีสานบ้านเราดินเราเป็นยังไงครับ ดินทรายแข็งมีชั้นดินดาน เวลาขุดจอบเข้าไปเป็นไงครับ สะท้านมือไหมฮะ <laughs> แล้วก็เสียงดังปิ้งปิ้งอย่างเงี้ยแน่นอนครับดินแบบเนี้ยไม่เหมาะสำหรับการปลูกผักหวาน และประเภทแบบทรายเป็นผงหน้าแล้งมาดินทรายแบบ ดินทรายเป็นผงอย่างเงี้ยครับผงขาวอะไรเงี้ยไม่เหมาะกับการปลูกผักหวานเพราะฉะนั้นผักหวานมันชอบดินลักษณะดินร่วนปนเหนียวนิดๆนะครับร่วนปนเหนียวนิดๆลักษณะแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมคือสภาพดินที่สมบูรณ์นะครับดินร่วนและสมบูรณ์ นะครับร่วนและสมบูรณ์และก็สภาพดินไม่มีชั้นดินดานต้องเป็นดินหลวมนะครับ ดังนั้นสวนผักหวานป่าพระยืนเลยต้องย้ำเสมอๆว่าหลุมปลูกจะต้องลึกต้องกว้าง ลึกเพราะอะไร ผักหวานป่าเนี่ยมันจะเดินรากลึกมากกว่าพืชอย่างอื่นนะครับลึกมากกว่าพืชอย่างอื่น นะครับ กว้างเพราะอะไร กว้างมันผักหวานต้องการที่จะเป็นแบบลักษณะคือการหาอาหารนะครับมีรากฝอยที่แผ่กระจาย เพราะฉะนั้น พื้นที่ปลูกตัวเองเป็นอย่างไรนะครับ ลึกหรือยังกว้างหรือยัง ทรายจัดต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องพวกดินทรายจัดเนี่ยกับเรื่องดินดานเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งครับวันนี้คือเอาหลุมลึกกว้างดินหลวมดินร่วนไปก่อนนะครับ2มีร่มเงาให้กับผักหวานป่า มีหรือยัง นะครับ มีแล้วหรือยังร่มเงา ร่มเงาสำคัญยังไงนะครับผักหวานป่าเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นก็จริง แต่ระยะแรกนะครับ 3-4 ปีแรกเนี่ยมันไม่ได้ต้องการแสงขนาดนั้นมันไม่ได้ต้องการแสงแบบจัดเพราะฉะนั้นต้องดูแลร่มเงาให้มันต้องดูแลร่มเงา ร่มเงาก็คือที่รู้จักกันในไม้พี่เลี้ยงนั่นแหละครับที่เรารู้จักกัน นะครับก็คือดูแลทั้ง ไม่ให้แสงมากนักนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องรักษาความชื้นนะครับ สภาพร่มเงายังไงที่เราต้องการที่ผักหวานต้องการเอาเป็นว่า เราอยู่ใต้ร่มไม้แล้วรู้สึกเย็นๆนะครับนั่นแหละฮะเรารู้สึกเย็นๆเอาอย่างนั้นเอาอย่างนั้น มีต้นเดียวมันคงจะไม่พอใช่ไหมครับถ้าเราปลูกผักหวานป่าเนี่ยมันปลูกหลาย พื้นที่เยอะเราก็ต้องมีหลายๆต้น คลุมมันมีหลายๆต้นคลุมมัน นะครับ และคำถามสุดท้ายถ้าเตรียมดินแล้วเตรียมร่มเงาแล้วนะครับอาจจะใช้2อย่างนี้อาจจะใช้เวลาปีหนึ่งนะครับ2อย่างนี้อาจจะใช้เวลาปีหนึ่ง นะครับ จะหาเมล็ดจากส่วนไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านเลยครับความสามารถแต่ละคนนะครับ มีตั้งแต่ราคาถูกไปหาแพง มีตั้งแต่มีสวนขายเองมีตั้งแต่พ่อค้าคนกลาง มีตั้งแต่ ไปเก็บมาจากป่า มีไปเก็บมาจากดงมาบ่มไว้ นะครับมาเป็นรถกระบะเทมาล้างเป็นแสนๆเมล็ด แล้วแต่เลยครับแล้วแต่ เลือกแบบไหนก็ได้ตามใจเลยนะครับ ก็วันนี้ มือใหม่ต้องรู้2คำถามนะครับมือใหม่ต้องรู้2คำถามคือปลูกด้วยวิธีการไหนและ เราจะหาเมล็ดจากไหนใน2คำถามแรกนี้ก่อนสำหรับมือใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาว่าคำถามที่3ที่4ที่5และต่อๆไปเรื่อยๆนะครับเชื่อว่าหลายๆคนฟังคลิปนี้แล้วน่าจะ เกิดไอเดียหรือลองพิจารณาประกอบพื้นที่ของตัวเองว่า เราจะ วางแผนการปลูกยังไงบ้างนะครับถึงจะ ประสบ ความสำเร็จนะครับถึงจะประสบความสำเร็จนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วมาพบกันตอนใหม่ครับสวัสดีครับ